แต่ไอ้เหี้ยประเทศนี้คนคนเดียวแม่งมีความสุขในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ทุกข์ชิบหายอ่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมมันมีคนไม่กี่คนที่มีความสุขในขณะที่ประชาชนทั้งชาติวันนี้กำลังทุกข์ระทมอ่ะ แล้วประชาติมันจะสงบได้ไงมันก็วุ่นวายแบบนี้นะ วันนี้ทั่วประเทศนะทั่วโลกนะที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาจึงเลือกผู้นำที่เสียสละ มีแต่ประเทศนี้แหละครับ ผู้นำแม่งเห็นแก่ตัวชั่วชาติ เห็นแต่ความสุขส่วนตน วันนี้มีผู้แทนกี่คนวะที่มันอยู่ข้างประชาชน กูเห็นพวกมึงก็เสวยสุขกันอย่างสบายนะเนี่ยที่มีเด็กๆประชาชนมากมายต้องออกไปเดือดร้อนนะ ไม่มีใครหรอกครับอยากจะไปวุ่นวายบนท้องถนนก็อยากทำมาหากิน แต่พวกเขาทนกับความถูกกดขี่ไม่ไหวทนกับความไม่ยุติธรรมไม่ไหวเขาถึงออกขึ้นมาแค่นั้นเอง มึงจะไปทำร้ายเขาทำไม กูอยากให้วันหนึ่งนะมีลูกหลานมึงอยู่ในม็อบแหละแล้วมึงก็มีถูกพวกของมึงเนี่ยลุมตีลุมหัวด้วยกระบองบ้างไอ้สัตว์ มึงไม่ควรเอาไอ้พวกฝูงควายพวกนี้นะที่มันขาดความอดทนต่อประชาชนมาดูแลประชาชนนะ เย็ดแม่ ถ้าเกิดพวกมึงโดนยิงตายมีใครลอบยิงตายกูจะดีใจมากเลยรู้ป่ะ ไอ้ทวนมึงหุบปาก กูบอกแล้วไงไม่ให้แสดงความเห็นที่นี่ไม่รู้ไง อย่าให้กูเห็นความเห็นมึงอีกนะ กูไม่ชอบมึง กูยอมให้มึงฟังกระบุญหัวแล้วแต่นั่นอย่าเสือกมาแสดงความเห็นที่นี่ นี่กูเตือนแล้วนะ กูอยากบล็อกมึงเต็มแก่แล้วไอ้สัตว์ วันนี้นะกติกาแม่งบิดเบี้ยวไปหมดแล้วไอ้เหี้ย ไหนละคำสัญญาที่บอกว่าจะคืนความสุข ไหนละขอเวลาไม่นานของมึงอะ ทำไมมึงขี้ลืมขนาดนี้ ประชาชนครับร่วมกันสร้างชาตินะประเทศนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่มีประชาชนมันจะมีชาติได้ไงมึงอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าล่ะไอ้เหี้ย ฮะ ถ้ามึงไม่มีลูกน้องคอยรับใช้มึงจะอยู่ได้ไหมมึงต้องปลูกข้าวแดกเองหรือเปล่าล่ะ นะครับดังนั้นวันนี้ความเป็นชาติมันประกอบด้วยประชาชน ดังนั้นการบริหารประเทศชาติมันต้องบริหารเพื่อคนทุกคนไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง วันนี้กูเห็นด้วยมากถ้ามีการลอบยิงตำรวจนะกูจะมีความสุขมากเลย ถ้ากูเห็นตำรวจล้มตายเป็นใบไม้ร่วงกูจะมีความสุขมากเลย เพราะมึงออกมาทำร้ายประชาชน นะครับ คุณเห็นไหมว่าวันนี้นะมีรถตำรวจคว่ำมีรถตำรวจประเทศมีแต่คนโห่ร้องอะมึงเห็นหรือเปล่า พวกมึงทนกันได้ยังไง มีใครเห็นใจสงสารบ้าง ไม่ว่าตำรวจดีตำรวจเลวไม่รู้ถ้าแต่งเครื่องแบบหรือรถตำรวจมีเครื่องหมายตำรวจคว่ำอยู่ข้างทางมีแต่คนเข้าไปสะใจอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้วะ ทำไมพวกมึงยอมให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไงทั้งที่ตำรวจคือคนที่ประชาชนควรจะรัก เพราะตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีแต่คนเกลียดตำรวจ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ทุกรัฐบาลไอ้เหี้ยพอมีประชาชนออกมามึงก็ใช้ตำรวจนี่แหละมาจัดการกับประชาชน ทุกรัฐบาลนะครับ กูไม่ได้ด่าคนเดียวนะกูไม่ได้ด่าเฉพาะรัฐบาลนี้นะทุกรัฐบาล ทุกครั้งที่มีประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ มึงก็ใช้กำลังตำรวจจัดการและตำรวจมันก็จะแถแบบนี้ทุกคณะด้วยนะ เพราะมันกลัวจะหลุดจากตำแหน่งมันก็ต้องทำงานรับใช้คนมีอำนาจทำไมมึงไม่กล้าปฏิเสธคำสั่งที่มันไม่ชอบวะ นะมึงอยากเป็นมากใช่ไหมตำรวจเนี่ย ถ้ามึงไม่ได้เป็นตำรวจมึงจะอดตายใช่ไหม มึงถึงไม่กล้าปฏิเสธอำนาจที่ไม่ชอบ ควยพวกมึงมันกระจอกยิ่งกว่าขอทานข้างถนนอีก ศักดิ์ศรีพวกมึงมันไม่มีเลยไอ้เหี้ยเขาสั่งให้มึงทำร้ายประชาชนมึงก็ยังกล้าทำร้ายเหรอ มึงมันกระจอกไอ้สัตว์มึงเลวยิ่งกว่าโจรนะ โจรบางคนมันยังไม่ทำร้ายเจ้าทุกข์นะ มันต้องการแค่ทรัพย์นะแต่มึงนี่แม่งได้ทรัพย์จากประชาชนทุกเดือนแต่มึงกล้าทำร้ายประชาชนมึงเลวยิ่งกว่าโจรนี่ไอ้จังไร มีคนเถียงเหรอครับ เห็นตำรวจตายสะใจ มันเรื่องจริงครับ วันนี้มีตำรวจตายมีใครเสียใจบ้าง ลองดูดิเอาคุณไปดูดิดูคลิปเก่าๆใช่ไหมที่รถ10 ล้อบดขยี้ตำรวจที่กำลังเรียกอยู่ด่านตรงถนนพระราม2ใช่ไหมครับ ตำรวจเรียกรถตรวจแล้วมีรถ10 ล้อเบรกแตกมาชนใช่ไหม แล้วตำรวจถูกรถเหยียบตายโอ้มีแต่คนเข้าไปแสดงความ รถเจ็บไหมโอ้เสียดายรถจังรถดีๆไม่น่าเลยมีใครพูดถึงตำรวจที่นอนรถทับไส้แตกอยู่งั้นบ้าง นะบนทางด่วนตำรวจถูกรถเสยตายขี่ย้อนสอนมามีใคร สงสารตำรวจเห็นใจไหมครับ มีแต่คนสะใจทำไมตายน้อยจัง มีรถตำรวจตกคลองครับ มีแต่คนบอกโอ้ยทรัพย์สินราชการเสียหายแต่ตำรวจที่ตายแง่แก่ตรงไหนไม่มีใครสนใจ มีรถตำรวจทางหลวงพลิกคว่ำตรงทางสายเอเชียมีแต่คนบอกว่าโอ้ทำไมรถจะซ่อมได้ไหมเนี่ย มีใครสนใจตำรวจไหมครับวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นตำรวจกับประชาชนกลายเป็นศัตรูกัน แล้วมันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดวันนี้บ้านเมืองมีเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วตำรวจตายรายวันแล้วประชาชนไม่ชัยโยโห่ร้องอ่ะ เฮ้ยมึงว่ามันใช่หรือวะเนี่ยนี่มันเป็นประเทศแล้ววะเนี่ย กูว่ามันแดนมิกสัญญีแล้วนะ เมื่อคืนนี้ถ้าผมมี sniper นะ แล้วอยู่บนยอดตึกแล้วมองลงมาเห็นคนกำลังใช้กระบอง หวดคนที่นอนอยู่บนพื้นนะ กูจะไม่ลังเลเลยนะกูบอกให้ กูจะไม่ลังเลเลยนะ คนถือกระบองตรงนั้นทุกคนครับ หัวกระจายกูบอกแค่นี้แล้วกัน อีวันนาอีดอกทองเป็นเหี้ยอะไรมึง ฮะ มึงเป็นไรมึงอยากโดนควยไง หัวเป็นตำรวจเหรอ ไม่อย่าเสือกมาดอกทองไอ้นี่สัตว์ไม่ชอบฟังออกไปเว้ยพื้นที่นี้เป็นพื้นที่กู ที่นี่ไม่ต้อนรับสลิมไอสัตว์เย็ดแม่ไปไกล กูเกลียด กูไม่อยู่ข้างสลิมชาตินี้กูจะไม่ญาติดีกับสลิม เพื่อนกูที่เป็นสลิมกูเลิกคบหมดแล้วกูบอกแค่นี้แล้วกัน นะ แล้วนางสลิมแม่งงมงายแยกดีแยกชั่วไม่ได้
ชีวิตของชายคนหนึ่ง
นะ นั้นสลิมมาไปไกลส้นตีนนะ
เกิดมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
เกิดมาแล้วดีให้ได้ นักสู้เพื่อประชาชน มาร์คมาเฟีย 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 never die มาร์คมาเฟีย